ผมชื่อสุรินทร์บัญญัติปิยพจน์นะครับ เป็นเจ้าของโรงแรมอันนี้คือโรงแรมคือ Kaja Best Heritage Hotel ส่วนไอ้ร้านกาแฟนี่ชื่อ Kaja Gallery Cafe คือคือร้านนี้นะมันเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรม มันเป็นอยู่ในตึกเก่า เอ่อขอเล่าย้อนนิดนึงเรื่องประวัติของตึก ตึกนี้จะครบร้อยปีอีกปีหน้านี่นะครับ ปีหน้าครบร้อยปี ตึกนี้เป็น เอ่อเจ้าของเป็นพระราชโอรสของรอสี่ ต้นตระกูลนะฮะเราก็ได้ได้เช่าเข้ามาเพื่อทำเป็นโรงแรมด้านบน ส่วนด้านล่างเนี่ยผมเห็นว่าเอ่อเป็น location ที่ดี เราก็เลยเอ่อ อยากจะทำอะไรให้มันน่าสนใจ คือส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบชอบถ่ายรูป เราก็เลยคิดว่าตรงนี้นะถ้าทำเป็นแกลเลอรี่แสดงภาพก็น่าจะดี เพราะว่าคนเห็นเยอะ ชาวต่างชาติก็เห็นใครก็เห็นเออแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะ limit เฉพาะภาพถ่าย เราก็มีแสดงงานแสดงในเปลี่ยนไปทุกสองเดือน เนี่ยเปลี่ยนเป็นภาพถ่ายบ้าง ภาพวาดบ้าง อย่างคราวนี้จะเป็น fabric คราวนี้การที่จะมาดูเฉยๆเนี่ยมันก็ มันก็ไม่สนุกนะ ผมก็เลยพยายามทำที่นี่ให้บรรยากาศเหมือนกับห้องรับแขก โดยมีงานงานศิลปะซ่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีกาแฟเสิร์ฟ นี่คือเหตุผลที่เรามีร้านกาแฟนี้ ร้านเรามันคาเฟ่ขายกาแฟเป็นหลักนะครับ กาแฟเราเนี่ยก็เป็นกาแฟซึ่งซึ่งยังดีนะครับ เราก็เน้นพยายามใช้เน้นของไทย ของไทยบ้างของต่างประเทศผสมกันนิดหน่อย แต่แต่ signature ของเราเนี่ยใช้กาแฟไทย กาแฟที่ คนที่นี่ชอบทานกันลูกค้าฮิตเนี่ยคือ เอสเปรสโซ่ orange คือกาแฟเอสเปรสโซ่เนี่ย แล้วก็ใส่น้ำส้ม ใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อยแล้วแต่แล้วแต่ชอบละหวานน้อยหวานมากแล้วก็ใส่น้ำแข็งเย็นเบเกอรี่ของเราเนี่ยที่เราทำเองเลยคิดเองก็เลยก็คือเอสเปรสโซ่บราวนี่คือบราวนี่แต่เราใส่เอสเปรสโซ่ช็อตเข้าไปในนั้นด้วย เพื่อให้ ความเป็นช็อกโกแลตเนี่ยมันมันเข้มข้นขึ้น แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลต เยิ้มๆออกมาครับ ถ้าไม่ชอบหวาน แล้วก็มีครัวซองเนี่ยซึ่งสามารถทานเป็นอาหารเช้าได้ โดยกินคู่กับเนยหรือชีสอะไรก็ตามเนี่ยหรือแม้กระทั่งกินกับแยมก็ได้ แยมซึ่งเราก็ทำเองจากสตรอเบอรี่ นะฮะเราเราเราไม่ได้ซื้อมา เราจะไม่ใส่เจลาตินเราก็มีแค่น้ำตาลเชื่อมกับ สตรอเบอรี่เท่านั้นเองนะครับ ตามสูตรของโรงแรมนะฮะ จะไม่หวานมากนะครับครับ คือที่นี่เราก็ใช้น้ำตาลลินนะครับ น้ำตาลลินเนี่ยดีอย่างคือมันเกล็ดเล็ก ละเอียด แล้วก็ไม่เป็นก้อน แล้วก็ละลายเร็วละลายได้ง่ายครับทำขนมอร่อย ร้านกาแฟร้านนี้ชื่อ Kaja Gallery Cafe นะครับ อยู่ชั้นล่างของโรงแรม Kaja Best Heritage Hotel การเดินทางก็เดินทางมาโดย เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะฮะที่สถานีสามยอด ขึ้นประตูทางขึ้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ข้ามถนนมา สำหรับผมเนี่ยสามสิบเก้า เก้าก็มาถึงโรงแรมนี้แล้วครับถึงร้านกาแฟนี้แล้วครับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสนใจจะพักก็เบอร์โทรศัพท์ที่โรงแรมนะครับ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หรือไม่ก็ Facebook ของร้านกาแฟก็คือ Kaja Gallery Cafe นะครับเข้าไปดูข้อมูลได้มีข้อมูลทุกอย่างแล้วก็ นอกจากกาแฟแล้วคุณก็มาชมงานศิลปะที่นี่ได้ด้วยครับ